กางเขนดงผบ.หมวด สั่งให้ดับไฟภายในฐานทันควัน ดอกไม้และเพื่อนสาวของหล่อน เหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างเสียขวัญผบ.หมวดคงพิจารณาเห็นว่าการที่จะปล่อยให้แม่หญิงเหล่านั้น ยืนเกะกะเก้กังอยู่อย่างนั้น มันไม่ถูกรูปถูกแบบ และไม่ถูกยุทธวิธีที่พึงปฏิบัติในแนวรบ ท่านจึงได้ตัดสินใจออกคำสั่งมาอย่างเฉียบขาด นี่ พวกเราทั้งหมด พากันลงไปหลบอยู่ในหลุมเพาะเดี๋ยวนี้เร็ว ลันฉุดกระชากลากกันอย่างทุลักทุเล ล้มลุกคลุกคลานผละไปจากที่แห่งนั้น ไม่มีการยักเหยืองเชื่องช้า ต่อชดอทุกชีวิต กระโจนเข้าประจำหน้าที่อย่างขมีขมันผบ.กางเขนดงผบ.หมวด ก้าวปลาดออกมายืนสังเกตการที่หน้าฐาน พร้อมด้วยตำรวจยาม คนที่วิ่งเข้ามารายงานติดตามออกมาด้วยอย่างกระชั้นชิด ไหนวะไอ้หนอง ทำไมพี่ไม่เห็นผบ.หมวดถามพลตำรวจสมชายอย่างใจเย็น มันคงดับไฟแหละครับ เพราะตอนนั้นผมเห็นมันดับดับติดติด สว่างวูบวูบวับวาบเหมือนกับแสงใต้หรือคบไฟที่ถูกลมพัด โดยกล้องสนามแรงสูง ผมส่องตรวจการออกไปทางแนวป่าหมายกระโดน ทางด้านทิศตะวันออก อันเป็นตำแหน่งที่พลตำรวจสมชายรายงาน และเป็นพื้นที่ที่ควรสนใจ เพราะติดต่อพรมแดนทางด้านเขมร แต่ทว่า ทุกสิ่ง ยังคงตกอยู่ในความมืดอันเงียบงัน นอกจากสายฟ้า จะขีดอกฝาเป็นประกายวาบชั่วแวบ แหวกกลุ่มเมฆอันทึบหนาลงมา เนื่องด้วยเป็นเวลาที่ฝนทำท่าจะกระหน่ำ ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอย่างที่สมชายมันว่า กางเขนดง นายของผมพูดขึ้นช้าๆและสุขุม ไอคนที่จะเข้ามา มันต้องเห็นผู้หญิงพวกนี้เดินชูคบไฟเข้ามาก่อน มันจึงทำมั่งเอาแบบอย่างแม่พวกผู้หญิง แต่ คุณสาลิกา ท่านเรียกชื่อรหัสของผม ครับ คุณแน่ใจอย่างแน่นแฟ้นแล้วหรือว่า แม่พวกผู้หญิงที่คนเอาเหล้าเอาปลาหลาพล่ามาให้เรากิน เธอจะสุดจริตใจแก่เราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคลางแคลง แทงปลาดเข้ามาในอกผมทันทีทันใด เมื่อได้ฟังคำผบ.หมวด ยิงปัญหาเอามาให้ขบคิด แล้วผู้หมวดล่ะครับ ผู้หมวดมีความแน่ใจหรือไม่แค่ไหน ผมกลับย้อนถามท่านออกไป กางเขนดง ถอนใจยาวลึก ผมเริ่มจะมีความแน่ใจและไม่แน่ใจขึ้นมาพร้อมๆกัน ที่ไม่แน่ใจก็ในข้อที่ว่า เหตุไฉนผู้หญิงเหล่านี้ จึงจะมาหวังดีกับเราถึงขั้นนี้ อ๋อนั่นสาลิกา ครับ ผมเห็นแล้วแสงไฟสามสี่จุด มันแวบแวบแวมแวมอยู่ทางชายป่าโน่นไง ผมรีบเล็งกล้องตรวจการออกไปอีกหน ก็ได้เห็นดวงไฟ ตามที่ผบ.หมวดเห็นด้วยความตื่นเต้น ผมหันมาถาม แล้วเราจะเอายังไงครับ จะปล่อยกระสุนหรือจรวดถล่มมันออกไปเลยหรือ ยัง ดูมันก่อน กางเขนดงพูดเสียงหนักๆพลางหันไปหาตำรวจข้างหลัง เฮ้ยไอ้หนอง หรือไปเรียกผู้หญิงคนที่ชื่อดอกไม้ในหลุมเพาะให้ขึ้นมาพบอัวเดี๋ยวนี้ เจ้านั่น วิ่งแจ้นไปตามคำสั่ง ไม่ช้ามันก็พาดอกไม้กลับออกมา รู้สึกหล่อนมีความหวาดเกรง จนหน้าซีดเหมือนหน้าศพ เธอนัดแนะให้ใครตามเธอมาอีกหรือ กางเขนดงตั้งคำถามไปให้ สายตาจ้องตาหล่อนอย่างจับพิรุธเต็มที่ ดอกไม้สั่นศีรษะ ไม่จ้ะ ฉันไม่ได้นัดใครให้ตามมา ก็แล้วใครล่ะ นั่นนะ เดินชูคบไฟออกจากป่ามาแบบเดียวกันกับเธอ และทางเดียวกันกับที่พวกเธอมาหาพวกเรา หญิงสาวเขย่งปลายเท้า ยืดไหล่มองออกไป เออจริงจ้ะ แสงคบไฟ เอ๊ะ สงสัย ฉันมานี่ก็ไม่มีใครรู้นี่จ้ะผู้หมวด มีแต่พ่อคนเดียวเท่านั้น จะว่าเป็นพ่อก็ไม่ใช่ เพราะพ่อคนเดียวจะมีคบไฟตั้งสามสี่ดวงได้ยังไง และพ่อก็แก่แล้ว คงเดินบุกป่ามาไม่ไหว สายตาก็ไม่ดีด้วย ถ้าเธอบริสุทธิ์เธอจะกล้าอยู่พิสูจน์ความจริงกับฉันที่ฐานหนีตลอดคืนนี้ได้หรือไม่ หล่อนพยักหน้ารับอย่างเต็มใจ ได้จ้ะ แม้จะตาย ดอกไม้ก็จะขอนอนตายอยู่เคียงข้างตำรวจไทย ไม่ขอหนีห่างไปไหนแม้กระทั่งก้าวเดียว เป็นคำตอบ ที่ให้ความชื่นใจพอสมควร เอา งั้นเธอกลับไปได้ ลงไปอยู่ในร่องสนามเพลาะอย่างเดิม เดี๋ยวรอคำสั่งจากฉันที่จะให้เธอปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดภายหลัง หล่อนหมุนตัวกลับ เดินห่อไหลจากไปอย่างหงอยเหงาเศร้าซึม เอาเข้าให้แล้ว เสียงกรีดยาวแหลมเล็ก เหมือนเสียงลูกกระสุนอาก้า ฉีกอากาศ เย็นเยือกเข้ามาเป็นอันดับแรก ทิศทางที่มันพุ่งเข้ามา ก็คือจากชายป่าหมายกระโดน ตรงตำแหน่งที่มีจุดดวงไฟเล็กๆแดงแวบๆอยู่นั่นเอง เอามันมั่งเถอะครับหมวด ขืนใจเย็น มันเล่นงานฐานเราละลายแน่ครับ ผมเล่งกลางเข็นดงด้วยความเดือดดาลเลือดร้อน เดี๋ยวคุณสาริกา ผมชักก็สงสัยแล้วสิ ว่าไอ้ดวงไฟที่เรามองเห็นแดงแวบอยู่นั่น ทำไมมันไม่เคลื่อนไหวเข้ามาหรือขยับเขยื้อนไปทางไหน มันเหมือนกับคบไฟที่ปักหลักเอาไว้กับที่ นอกจากมันจะวูบวาบเพราะถูกลมตีเท่านั้น หรือไง คุณลองดูให้ดีสิ ผมพิจารณาอย่างพินิจ ครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น เอชอบกลจริง แต่เสียงปืนเมื่อกี้ มันดังมาจากทางทิศนั้นนะครับผู้หมวด อาจถูก เสียงปืนดังมาจากทิศนั้น แต่มันอาจจะใช้กำลังเพียงส่วนน้อยเข้าตีลวงเราก็ได้ เข้าตีลวง ถูกแล้วคุณสาริกา มันตีลวงก็เพื่อว่าให้เราหลงกล หันความสนใจไปอยู่ที่กำลังส่วนน้อยของมัน และเพื่อมันจะได้ใช้กำลังส่วนใหญ่เล่นงานเราในทิศทางอื่น ด้วยการบุกเงียบเข้ามาทลายเราแบบประชิดติดตัว มาอีกแล้ว หนนี้อย่างต่ำก็จรวด อาร์ พี จี เพราะเสียงหางนำทิศของมันตวาดออกมาสะเทือนเลือนนั่น เอาการหนักข้อทีเดียว แต่เคราะห์ดีอยู่นิด ที่ผิดเป้าหมาย มันพุ่งทะยานโฉบฐานปฏิบัติการของผม ไปหล่นโครมคลามป่าไผ่ด้านหลัง ระเบิดดังสนั่นบันไหว ผืนแผ่นดินสถาน สั่นคลอนราวก็จะแตกเป็นเสียง กลุ่มควันสีส้มอมเทา กระนำขลุงพุ่งขึ้นอากาศเป็นภูเขาเหล่ากา บันดาลให้เหวิงฝามัวชั่วขณะ กลิ่นกำมะถันและฟอสฟอรัสกระจัดกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ กางเข็นดงผอบหมวด จุดข้อมือผมแผ่นแนบกลับเข้าไปในฐาน เหลือบัญชาการยิงท่านควัน ไอเดชเอามัน ท่านสั่งงานกับหัวหน้าชุดยิงคอหลอยยี่สิบ ไม่ใช่แต่คบไฟแดงวูบวาบอยู่นั่นนะแต่ห่างจากนั้นออกไปข้างหลัง มึงเห็นไหม ประกายไฟจากปากบอกปืนของมันแลบเมื่อตะกี้ เห็นครับ นั่นแหละ อาวุธหนักของมันตั้งฐานยิงอยู่ตรงนั้น ออกไปมั่งแล้ว ลูกยาวจากคอหลอยยี่สิบ ซึ่งมีอำนาจการยิงเกินกว่าสามสิบไมล์ แต่ถูกปรับให้เป็นระยะใกล้ และใช้วิธียิงโขงพุ่งโด่งขึ้นไปบนฝา แล้วให้มันหย้อยลงมาพอเบาะพอเจาะกระตบนเป้าหมาย ป่าหมายกระโดนอันทึบหนา เหมือนถล่มทลายไปทันตาเห็น ประกายไฟพุ่งฉาดขึ้นจับเหมิงอากาศแดงโพลน ติดตามกระชั้นชิดไปด้วย เอ็ม เจ็ดสิบสอง ปืนจรวดอันทรงอานุภาพ กับปืนปลสหรือปืนไหลแรงสะท้อนถอยหลัง ที่ส่งศักดาหารอันเกรียงไกล และเมื่อทั้งสองเจ้าพิฆาตพุ่งปราดลงกระทบผืนตรงตำบลเป้าหมายปลายทางอันเดียวกัน ต่างก็ระเบิดกึกก้องกับบดาษ สถานสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งแผ่นดินผืนพสุธา เหวิงฝาอันกว้างใหญ่ ประหนึ่งจะถูกสาดหมายด้วยเปลวไฟแดงฉาน กลุ่มควันหมุนขโมงอยู่หลายนาน กว่าจะละลายหายไปในอากาศ ป่าทั้งป่าเหมือนจะมอดไหม้ กลายเป็นทะเลเพลิงมหึมาไปหมดสิ้น และเพราะแรงสะเทือนสถานบันไหวอันยิ่งใหญ่ จากการยิงตอบโต้ของฝ่ายเรา ทำเอาดวงไฟสามสี่จุด ที่วับแวบวมแวมอยู่ชายป่า หายไปกระตาในเวลาเดียวกัน อาวุธหนักทุกชนิดของมันเป็นหมัน พลันเงียบชี ไม่มีเสียงปืนกระบอกใดคลางคำรามโวยวาออกมาให้ได้ยินอีก นี่เป็นเหตุการณ์ทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งเป็นพรมแดนเชื่อมสนิทติดกับเขมร ซึ่งกางเขนดงผอบหมวด ได้คาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้า ว่ามัน ไอ้ทหารเขมรกระหอมหรือเขมรแดง อาจฉายกำลังส่วนหน่อยเข้าตีลวงทางด้านนี้ก่อน แล้วฉายกำลังส่วนใหญ่เข้าตีหลักทางด้านอื่นต่อไป ซึ่งตชดในยุทธภูมิแห่งนี้เคยล่วงหลูแผนอุบายของมันมาแล้วอย่างจำเจ แต่ ความคาดคะเนของกางเขนดงผบหมวดหนุ่มของเราจะแหลมลึกแทงเข้าไปในหัวใจของข้าศึก เขมรกระหอมหรือเขมรแดงได้ถูกต้องแน่แท้ หรือไม่เพียงใด เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องชี้ขาด ในช่วงระยะที่ปลอดเสียงปืนของข้าศึก พอมีโอกาสหายคอหายใจ ผม ก็ให้เกิดนึกห่วงใยดอกไม้ลูกสาวคนงามของผู้ใหญ่บ้านสันลอชะงัน กับเพื่อนสาวของหล่อนขึ้นมาทันที ป่านชะนี้พวกหล่อนเหล่านี้จะพากันตื่นตระหนก จนหัวอกหยุดเต้นตายไปซะแล้วก็ไม่รู้ พร้อมความคิดนี้ ผมรีบก้มตัวย่องกลิบเข้าไปหาหล่อนอย่างร้อนรน ซึ่งดอกไม้ก็เป็นคนดีพอใช้ พอผมถึง หล่อนก็ทะลึ่งพรวดพลาดขึ้นมาจากล่องสนามเพลาะ แล้วก็ถามผมก่อนเป็นคำแรก ด้วยน้ำเสียงที่สั่นกระเซา ผมเผ่ายุ่งเหยิง ต่อชดไฟเราปลอดภัยทุกคนใช่ไหมจ๊ะพี่จา ผมพยักหน้า เข้าใจว่าคงปลอดภัยเพราะกระสุนและจรวดของมัน ยิงผิดเป้าหมายไปหมด ดอกไม้ดีใจจ้ะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่จ่าและเพื่อนตชดไทยนับถือ ได้คุ้มครองผองภัยพวกเราเอาไว้ แน่ ฉลาดพูดซะด้วย แล้วพวกเธอเล่าพวกเพื่อนๆของเธอหัวใจยังเต้นดีอยู่ทุกคนหรือ ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่จ่านับถืออีกนั่นแหละจ้ะที่ช่วยปกปักรักษาดอกไม้และเพื่อนๆของดอกไม้เอาไว้ นี่ถ้าไม่ใช่เวลาที่ชีวิตคาบเส้นอยู่กับความเป็นความตาย ผมคงได้มัดล่างละมุนเหนือเหลือหลายของหล่อนเข้ามาจูบกันดิ้น สาลิกาจากกางเขนดง เตรียมรับคำสั่งด่วน เรียน เอาเข้าแล้วสิ เจ้า พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด วิทยุสนามที่ห้อยอยู่กับไหล่ผม เกิดดังลัวขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน ผมดึงเอามันมากดสวิตช์สำหรับพูด แล้วกรอกเสียงลงไปในลำโพงทันควัน กางเขนดงจากสาลิกา ผมได้ยินเสียงท่านแล้ว โปรดสั่งการได้เลยครับ เริ่มปฏิบัติการขั้นเฉียบขาดและฉับพลันที่สุด ข้าศึกบุกเข้าตีเราแล้วทางด้านทิศเหนือของฐาน ให้คุณคุมแนวทางด้านปีกขวา ผมจะคุมปีกซ้าย และคุณสั่งการทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องรอให้ผมสั่ง ปฏิบัติ ผมผลักดอกไม้ กระเด็นผลุงกลับลงไปในร่องสนามเพลาะ ด้วยกำลังแรงเหมือนลืมตัว แล้วทะลึ่งโลดโดดผางขึ้นมาหมอบตรวจการบนแนวบังเกอร์ด้วยหัวใจเต้นโครม คำคาดคะเนของกางเขนดงมันเพงยิ่งกว่าอาจารย์เก่งหวย ไอ้ข้าศึกห้าร้อย ย้อนลอยตลบหลังเข้าตีทางด้านทิศเหนือแล้วจริงๆ กางเขนดง ซึ่งกลุ่มกำลังอยู่ทางด้านปีกซ้าย สั่งยิงลูกแฟร์พลุส่องแสงขึ้นไปแล้ว ดวงไฟขนาดห้าร้อยแรงเทียน ลอยละล่องฟ่องท้องฟ้า เป็นช่องามดวงใหญ่ สาดแสงสว่างไสวกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ และเมื่อติดตามขึ้นไปอีกสองลูกศร เบิงอากาศจึงแจ่มจรัสปานประหนึ่งกลางวัน ทั้งทางภาคผืนดินก็ดุจเดียวกัน ไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวใดๆ จะพ้นไปจากโฟกัสกล้องสนามพลังสูงของผมไปได้ และด้วยกล้องดังกล่าว ผมได้เห็นตัวข้าศึก ทหารเขมรแดงเข้าแล้วอย่างจัง มันพากันบุกเงียบ และเงียบแสนเงียบออกมาจากแนวป่าทางด้านทิศเหนือของฐานผม มองดูมากมายยุบยับอย่างกับฝูงมด ไอ้พวกนี้เป็นอย่างนี้ เมื่อยามฝ่ายเรายังไม่รู้ตัว มันก็เคลื่อนกำลังเข้ามาอย่างเบา แล้วก็ตีนแมว ไม่ส่งเสียงอึกทึกคลึกโครมให้ได้ยินแม้แต่นิดเดียว นี่เป็นวิถีสังหารศัตรูแบบจู่โจมของมัน ด้วยการทำเสียงปืนให้ดังปึงปัง อยู่ซะอีกทาง แล้วย้อนลอยตามหลัง ส่งกำลังบุกเข้ามาอีกทางอย่างเงียบกริบ ในลักษณะที่เรียกว่าเข้าตีอย่างไม่ให้โอกาสฝ่ายตอบโต้ ได้ตั้งหลักต้อนรับมันทัน ถ้าจะเปรียบกับหมารอบกัด แหมไม่ถูกต้องนัก ก็คงผิดไม่ไกล แต่เมื่อฝ่ายเราหลูตัวเข้า และเป่าลูกแฝกขึ้นไปลอยฟ้องมองเห็นมันถนัด มันก็เปล่งเสียงหอนโจเหมือนหมาจิ้งจอกอันเป็นสัญลักษณ์การบุกเข้าตะลุยแหลกของมันทันควัน นั่นนั่น มันเปล่งเสียงหอนขึ้นแล้ว เสียงของมัน เย็นโหยหวนไม่ผิดหมาจริงๆเอาเลยทีเดียว นักรบไทยชายแดนแถบนี้รู้นิสัยของพวกมันดี ว่าการเข้าตีแบบบทขยี้ของไอ้พวกทหารเขมรแดงแต่ละหนแต่ละทีนั้น มันจะต้องส่งสัญญาณเสียงหมาหอนบอกพวกของมัน และหอนรับกันเป็นทอดทุกหนทุกทีไป แล้วฉับพลันทันใด เมื่อเสียงหมาหอนหนนั้นของมันสิ้นสุดลง ขนหัวของผมก็ลุกโพลง เย็นเยือกเข้าไปถึงดวงวิญญาณอย่างกระทันหัน อะไรกันถึงอย่างนั้นทีเดียวนั่น ไอ้ทหารเขมรแดง ซัดอาวุธประจำกายใส่พวกเราเข้าให้แล้ว เป็นพายุบุแคมหนักหนาบ้าบินอะไรถึงปานนั้น เสียงปืน เอ็ม สิบหก อาก้าและคาบินของพวกมัน ระเบิดกึกก้องรัวลั่นสนั่นบันไหว จะเปรียบข้าวตอกแตกในเตาไฟก็ยังไม่ปานเสียงปืนของมัน แต่อย่าหมาย ว่าจะทำกับเราฝ่ายเดียวได้โดยง่าย เพราะเมื่อมันแบดแบดแบดพลืดพลืดพลืด ของเราก็แบดแบดพลอกตุ้มพลอกตุ้ม กับอะไรต่ออะไรสวนออกไปอย่างไม่ฟังเสียงนรกจกกระเปดใดๆทั้งหมด ไอ้เทย เอ็ม หกสิบ ของมึงเก็บเอาไว้ทำไมวะ ถล่มมันออกไปสิโว้ย ผมตะโกนสั่ง อันความจริงชื่อของมัน พลตำรวจเกิดทับตะโก แต่ท่าทางของมันกระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิง พวกเราในแนวจึงชอบเรียกมันว่าไอ้เทย มันเป็นพลยิงมือขมัง อย่างกระจับบ้างทีเดียว เมื่อเวลามันลบ มันกล้าหาญอย่างบ้าบินและเหี้ยมโหดยิ่งกว่าเพชฌฆาตที่รัวปืนแบล็กมันใส่นักโทษประหารซะอีก หากทว่าในยามปกติ มันสงบเสงี่ยมเจียมจริตไม่ผิดผู้หญิง ไอ้เทย กระชากสายกระสุนกลาวลองตอบมาด้วยเสียงอันดัง เดี๋ยวครับรองหมวด ผมกำลังตั้งขาทราย ไอ้ชิบหายพวกนั้น มันดันพายิงเข้ามาโดนขาซ้ายของผมเป๋ไปข้างหนึ่งครับ เออเอาให้ดีๆเอาให้เร็ว เอาแม่งมันระบบอัตโนมัติเต็มตัว ยิงพืชเดียวเกลี้ยงร้อยห้าสิบนัดไปเลย พอผมสั่งเสร็จ ก็มีเสียง เปล่า หาไม่ได้ ไม่ใช่ของฝ่ายเรา แต่เป็นกระสุนหาเหวอะไรไม่รู้ของฝ่ายมัน โฉบมาเฉียดใบหูของผมหลอนวูบ และฉลับเลยไปพังกระสอบทรายข้างหลังแตกกระจาย ไอ้เทยสำแดงเดชแล้ว ปืนกลเบา เอ็ม หกสิบ ของมัน ด่วนลั่นออกไปดังหูดับตับไม่ นับจำนวนเสียงดินปะทุ ไม่หวาดไม่ไหว ลูกแฟพลุส่องแสง จากด้านปีกซ้ายของกลางเขนดง หอบหมวด ยิงสนับสนุนขึ้นไปอีก ก่อนที่สามลูกแรกจะตกถึงพื้น แล้วก็ยิงต่อเนื่องขึ้นไป ไม่ปล่อยให้แสงสว่างว่างเว้นจากเบื้องฟ้า ผมได้ยินและได้เห็นลูกแฟพลุส่องแสงตลอดเวลา ความสว่างกระจายกว้างออกไปรอบทิศ ไม่ผิดแสงสุริยะตอนเที่ยงวัน หนนี้ไม่ใช่ลูกแฟร์ แต่เป็นลูกกระสุนจากไอ้ปืนโต ซึ่งพลตำรวจเด่นดาวกระจาย มันกลาดออกไปอย่างเป็นจังหวะจะคน ฟังหน้าใจหายใจหล่นดีแท้ เสียงกรีดยาวแหลมเล็กเหมือนเสียงนกเบดนี่ต้องไม่ผิดอากาจากฝ่ายมัน ทหารเขมรแดงลั่นเข้ามา เดี๋ยวจิกลงตรงล่องสนามเพลาะอย่างพอเบาะพอเจาะทีเดียว มีเสียงผู้หญิงที่หมอบกระแตอยู่ในนั้นร้องหมาย บันไดแล้ว ผมคิด โดยหัวใจที่เสียววูบ ไม่ใครก็คงใคร หรืออาจเป็นตัวแม่ดอกไม้ซะเองก็ได้ ก็เพราะความห่วงใยอีกนั่นแหละ ผมต้องรีบกระโจนตบลงไปในร่องสนามเพลาะทันทีทันใด แล้วงัดเอาไฟฉายพลางแสงออกมาส่องสำรวจฉับพลัน ใครใครเป็นอะไรโดนตรงไหนหรือเปล่า ด้วยเสียงสั่นกระเซา ผมถามพวกสาวๆอย่างร้อนรน แม่คนที่ชื่อดอกไม้จริงๆหล่อนกลิ้งลงก้มโก้งโขงก้นโดงอยู่กับผืนล่องสนามเพลาะ เอามือข้างหนึ่งตะปบตะโพกไว้ ตัวสั่นพับๆคลางอีอี เหมือนคนเจ็บท้องฉี่ แล้วก็หาที่ระบายไม่ได้ เป็นยังไงถูกเข้าตรงไหน ผมเขย่าตัวถาม พร้อมกับส่องไฟพลางแสงตรวจตาไปตามอวัยวะต่างๆภายในเรือนร่างของหล่อน ด้วยอารมณ์ที่เย็นและหลอนแล่นสลับกันวูบวาบ หล่อนปล่อยมือข้างที่ว่า และเอานิ้วชี้จี้ลงไปตรงนั้นเหนือที่ขาวจั๊ว ตอบออกมาด้วยเสียงสะอื้นกระซิก นี่ดอกไม้โดนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จ้ะพี่ พี่จ๋าจ๋า ผมกดไฟฉายต่ำลงไปจนเกือบติด ไม่อยากเห็นรอยแผลลูกโป่งลูกปืนสักนิด นอกจากคมกระสุน ที่เฉือนเอาก้นกางเกงชั้นนอกของหล่อน ขาดหายไปเป็นทางยาวราวหนึ่งฟุต และกางเกงชั้นในก็ไม่ได้นุ่ง จึงทำให้ผมมองทะลุปลุกโปร่ง เข้าไปถึงไหนต่อไหน และคิดอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด เพราะว่า สันตะโพกอันขาวพอง ซึ่งเป็นเหนือมันย่อง มันช่างน่าลิ้มชิมลองซะยิ่งกว่าปลาหลาดิบพล่า เคล้าตัวหนอนที่ลอยเด่นอยู่ตำตา ในขณะที่หล่อนโก้งโขงโกงก้นทำท่าเล่ากระโดนลูกปืน บันเล่นเอาผมต้องกลืนน้ำลายจนลูกกระเดือกวิ่งผ่าน ทนทานแทบไม่ไหว ให้ดิ้นตายสิครับ แม้เป็นยามที่เสียงกระสุนปืนชนิดต่างๆ ทั้งของฝ่ายเล่าและฝ่ายเขมรแดง จะขันแข่งกันคลังและงมอยู่ แทบหูดับตับแตกตาย แต่ผมก็อดหัวเราะหึออกมาไม่ได้ เมื่อเห็นอาการขวัญผวาของแม่สาวเต็มปลี ที่ชื่อดอกไม้ นี่ดีแต่เป็นตะโพก ซึ่งอยู่ด้านหลัง ยังไม่สู้กันไร แต่ถ้ากางเกงเกิดขาดด้านหน้าแล้วใส แม่บะจางชามใหญ่ ผมจะทนนิ่งมองดูได้อยู่วัดไหวหรือ เทวดาองค์ไหนจะรับประกันใจผม เอ ก็ไม่เห็นมีรอยบาดแผลที่ตรงไหน ไม่มีหรอกดอกไม้ ลูกกระสุนของไอ้ขแม มันเฉือนกางเกงเอาขาดไปนิดเดียว ผมบอกหล่อนตามความเป็นจริง เหรอจ๊ะ หล่อนลุกพรวดพลาดขึ้นมาอย่างกระตุกกระตากล ไม่โดนเหรอจ๊ะ โถเพียงแค่ถากผ้ากางเกงขาดเท่านั้นเองหรอกเลยจ๊ะพี่จ๋า ก็นั่นนะสิ ดอกไม้ไม่น่าตกอกตกใจให้มันมากมายถึงอย่างนี้ ดีไม่ดีผ่านช็อกตายเอาง่ายๆนะเธอ เรียกขวัญกลับมาอยู่กับเหนือกับตัวซะเถอะ แล้วรีบหมอบลงไปในหลุมเพาะนี่ใหม่ ฉันจะขึ้นไปยิงกับมัน หล่อนเอามือคำก้นอยู่ไปมา ชั่วประเดี๋ยวกระโพงตาโต เอ๊ะ นี่กางเกงชั้นในของดอกไม้หายไปไหน แน่ ฟังหล่อนเก๋ไก๋ ทำเอาผมเกือบหัวเราะกากออกมาทันทีทันใด แล้วก็แกล้งตีต่างตัวเป็นพระมาเลเถไถ ตอบหล่อนออกไปอย่างหน้าตาเฉยเลยว่า ลูกปืนไอ้ขแมมันนึกสนุกเลยกระตุกเอาไปมัมซะแล้วละมั้ง หล่อนสลัดหน้าขอนควับ ผมเพ่นกลับขึ้นมาบัญชาการยิงต่อ จบตอนที่สาม และตอนที่สี่แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ